A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่านและก็ทักทายเด็กๆที่น่ารักของคุณครูออสทุกๆคนเลยนะคะต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะครูออสคนสวยและก็ผู้ช่วยคนเก่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่หนอนแก้วนั่นเองค่ะเรากลับมาพบมาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าสาระแห่งสีสันนั่นเองวันนี้วันที่สี่แล้วนะคะสาระการเรียนรู้ในวันนี้ครูออสและพี่หนอนแก้วจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องราวของแม่สีกันค่ะจะมีสีอะไรบ้างถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันได้เลยจ้า
ตามพี่หนอนแก้วมากันได้เลยจ้า
และต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูแม่สีและการผสมสีกันนะคะเด็กๆ แม่สีนะคะหมายถึงวัตถุที่มีสีอยู่ในตัวนะคะ สามารถนำมาระบาย ทา ย้อม และผสมได้นะคะ เพราะมีเนื้อสีและสีเหมือนตัวเองนะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะเด็กๆ นั่นก็คือสีแดงนะคะ สีเหลืองและสีน้ำเงินนะคะ เด็กๆ เมื่อนำมาผสมกันนะคะ จะทำให้ได้สีใหม่เกิดขึ้นนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆไปดูตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะว่าเมื่อเราผสมสีไปแล้วจะเกิดสีอะไรขึ้นบ้างนะคะ
วงจรสี แม่สีหรือสีขั้นที่หนึ่ง แม่สีคือสีที่นำมาผสมกันแล้วจะทำให้เกิดสีใหม่ที่มีลักษณะแตกต่างไปจากสีเดิม ซึ่งแม่สีวัตถุธาตุจะประกอบไปด้วยสามสี คือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน ซึ่งทั้งสามสีนี้จะถูกเรียกว่าแม่สีวัตถุธาตุหรือสีขั้นที่หนึ่งนั่นเอง ซึ่งแม่สีวัตถุธาตุเป็นที่นิยมใช้ทั้งในวงการศิลปะและวงการอุตสาหกรรมต่างๆ สีขั้นที่สอง สีขั้นที่สองคือสีที่เกิดจากการผสมกันของแม่สีหรือสีขั้นที่หนึ่งในอัตราส่วนที่เท่ากันซึ่งจะทำให้เกิดสีใหม่ขึ้นอีกสามสี โดยจับคู่สีได้สามคู่ คู่ที่หนึ่งสีแดงผสมกับสีเหลือง จะได้สีส้ม คู่ที่สอง สีน้ำเงินผสมกับสีเหลือง จะได้สีเขียว คู่ที่สาม สีน้ำเงินผสมกับสีแดง จะได้สีม่วง สีขั้นที่สาม คือสีที่เกิดจากการผสมกันของสีขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สองในอัตราส่วนที่เท่ากัน จะทำให้เกิดสีใหม่ขึ้นอีกหกสี จับคู่สีได้ดังนี้ สีขั้นที่หนึ่งผสมกับสีขั้นที่สอง สีแดงผสมกับสีม่วง จะได้สีม่วงแดง สีม่วงผสมกับสีน้ำเงิน จะได้สีม่วงน้ำเงิน สีน้ำเงินผสมกับสีเขียว จะได้สีเขียวน้ำเงิน สีเขียวผสมกับสีเหลือง จะได้สีเขียวเหลือง สีเหลืองผสมกับสีส้ม จะได้สีส้มเหลือง สีส้มผสมกับสีแดง จะได้สีส้มแดง แล้วเราก็จะได้สีขั้นที่สามเพิ่มขึ้นมาอีกหกสี
จำได้ไหมคะว่าแม่สีมีสีอะไรบ้าง สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินนั่นเองถูกต้องนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ ครูออสและพี่หนอนแก้วเนี่ยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องราวของอันตรายจากการใช้สีนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนั้นก็ขอให้เด็กๆทุกคนติดตามชมกันด้วยนะ วันนี้ครูออสและพี่หนอนแก้วจะต้องลาเด็กๆไปก่อน เรากลับมาพบมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เชิญพี่หนอนแก้วค่ะ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
I dropped it, a little boy, he picked it.